โคตรหล่อคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ เป็นตัว cab เปิด cab ได้ จัดแต่งจัดเต็มมาให้หมดแล้วนะครับ ของแต่งเบิกให้ใหม่ทุกชิ้น เชื่อไหมมันมาเดิมๆนะ แต่คันนี้เราจัดทรงลงล้อแล้วก็ตกแต่งให้เต็มระบบแบบนี้และที่สำคัญตรวจรถเรียบร้อยแล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน อันดับแรกเลยนะครับ ฝากระโปรงหน้าพี่แรดเวอร์ชัน3 โลโก้เรนเจอร์สีแดงตัดกับกระจังหน้าสีดำฟอร์ดโลโก้แดงครอบไฟหน้าตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งโป่งล้อดำด้านหมุดเงิน 6 นิ้ว ล้อแม็ก 16 นิ้วยาง AT ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มเรียบร้อย คันนี้ 6 speed มือเปิดข้อมือเปิดจัดเต็มระบบกันศาสตร์4บานบันไดขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็สติ๊กเกอร์ลายโคน ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้าข้างหลังเป็นดำมาที่ฝาท้ายโลโก้ฟอร์ดตรงกลางตัวใหญ่สติ๊กเกอร์โคลนเรนเจอร์และกันชนเสริมท้ายแบบนี้ มาพร้อมกับครอบไฟท้ายด้วย ตรงรุ่นนะครับ ภายในยังเนียนเลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์140,000 กิโลกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา 2 บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment cruise control จัดให้เต็มระบบคอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยวิทยุบินเดิมจากโรงงานระบบแอร์ manual ดีซิลเลตให้ด้วย 2 ช่องเกียร์ออโต้เห็นไหม มีโหมดสปอร์ตและ shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะคู่หน้าหนังดำด้ายแดงทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดแถว 2 เป็นเบาะ cab ทั้งที่นั่งและพนักพิงสมบูรณ์พร้อมใช้งานลืมแจ้งนะครับ คันนี้ปี 2016 แก้มซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มีถอดคานเดิมเพจเดิมมอกอยู่ครบหมดอุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานดู VIN code ที่เครื่องก็อยู่ด้วย เครื่องแห้งรอยอาร์คห้างก็อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งระบบเบรก ABS แบตเตอรี่ FB ผ่อน 7,500 ราคาสุดชิล 359,000